สวัสดีทุกคนนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Monster Hunter Rise Sunbreak อีกเช่นเคยนะฮะ ในวันนี้ก็จะเป็นการล่าโชกุนซินาทัวนะฮะ ก็คือเป็น ปูตัวสีฟ้าที่หายไปนานเหมือนกัน แล้วก็กลับมาพร้อมกับ ไดเมียวเฮอร์มิทัวนะฮะ
ここでの経験を
การต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นยังไงก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม
王国のために生かしてみせます。よろしくお願いいたします。
仕留めた先にあるはずのもの。それは打ち負かした者のむくろではなく、変わり身となって捨て去られし鎧。再び新たなる的を見つけたならば、捨ておくことなど考え及ぶはずもなく、まとう鎧を変え、振られる刃は苛烈さを増す。退治すれば命であがなう以外術はない。
腕が鳴るわね。
ดูโหดนะ ไอตัวนี้ จริงๆมันก็โหดแหละ เป็นตัวที่ยุ่งยากพอตัวเลย เพราะว่า มีสถานะเลือดออกด้วย ไม่รู้ภาคนี้จะมีหรือเปล่า โอ้ เจอแล้ว ก็จะหาเจอ ไปไหน ควีนก่อน อุ๊ย ตกใจ นึกว่ามันจะตี นี่แน่ ไอ้ กระโหลก กระดูกข้างหลังมันนี่เป็น มอนสเตอร์ที่ชื่อว่ากลาเวียสนะฮะ หรือว่ากาวิออสนี่แหละ ไม่รู้ว่าเรียกว่ายังไงนะจริงๆ อุ๊ย แต่ว่ามันเป็น มังกรตัวเต็มวัยของ บาซิลิออส ใช่ ไอตัวที่เป็นเกาะหินน่ะ ที่เราสู้กันบ่อยๆในภาคนี้ หลับแล้วก็เจอระเบิดสิครับ
起爆準備完了よ。
มีของขวัญต้อนรับมาฝาก
いつでも爆破できるわよ。
รับไปด้วยความยินดีนะฮะ ไม่ต้องเอามาคืน เหว คัตเตอร์ บูม โดนเข้าไปดิ นี่แน่ แพ้สายฟ้า ก็เอาเข้าไป อุ๊ย เชียมีเสียงเอฟเฟกต์แบบ กลางมีดด้วย โอ้โห เสียงแบบฟิง อันแน่ อันแน่ อุ๊ย ดีนะ ดีนะ คุ้นอยู่ มันต้องมีท่าใหม่แน่ อันแน่ ทำเสียงสะใจดีนะ ดังฟิงเนี่ย เพราะว่า คือเขาเซตมาให้ไอ้กล้ามของตัวเนี้ยโคตรคมเลย อ๋อ โลมีก็เจอ ไวเวิร์น แคนนอน ยัดหน้าเข้าไป อุ๊ย โอ้ นี่แน่ กันได้เว้ย โอ้ย ติดมุม ยา นิสัยไม่ดีแล้วเราอะ ทำอะไร ไม่เท่าไหร่นี่หว่า มาแน่ นี่
さっさと片付けるわよ。
เสียงมันสะใจจัดๆ ชิงชิงชิง เหมือนสนุกกับเราอะ อุ๊ย เชี่ย นั่นไง ติดเลือด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ใจเย็น ติดเลือดออก วิธีการ รักษาเลือดออกก็คือ ย่อแล้วนั่ง <laughs> Make sense ไหมเนี่ย เฮ้ย ไปไหน โอ้ มันเปลี่ยนแมปละ เอา อ๋อ ไปตีกับ โดนดิครับ ขอหน่อย ขอขี่หน่อย โอ้ย เร็ว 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 เร็วกว่าไอ้เฮอร์มิทัวเยอะเลย แต่เราไม่ต้องการฮะ เราต้องการตัวนี้ ลุยมัน นั่นแหละ อย่ามาทำเป็นห้าว อุ้ย คิดว่ามีกล้ามคมแล้วจะห้าวได้เหรอครับ โดน หลับ หลับอีกรอบ โอ้ กว่าจะพ่นถึง
これでおしまい。
หลับแล้ว รออย่างเดียวอะไรเงี้ย รอให้มันโจมตี เจอชุดใหญ่ เวิร์มสแต็ก แคนนอน เข้าด้วย เฮ้ย อื้อหือ โห ไม่ทัน นี่แน่ นี่แน่
楽しくいきましょう。
เดี๋ยวก่อน ขอรักษาเลือดก่อนโห โจมตีไม่พักเลย เอาไป อุ้ยไม่โดนไม่โดนเฉย โดนแล้ว โอ้ย เมื่อยคอเอ้าเมื่อยคอเนี่ยมันเล็งสูงอะไรขนาดนั้นวะ เอาหน้าแหก โดนเข้าไป มาดิ เป็นปูที่เดินเร็วมากเลยเนี่ย มาเลย ง้างอะไรขนาดนั้นวะ ง้างแบบ เหมือนลืมว่าจะต้องตีอ่ะมันง้างแบบเหมือน โอ้ย โอ้โคตรเกลียดเลย มาดิ เอ้า เดี๋ยว <laughs> ลอดท้องปูกันหน่อยไหมครับ20 บาท โดนเข้าไป ไวเวิร์น แคนนอน สะดุ้ง เจอ ซ้ำอีกเรื่อยๆ อุ๊ยโอ้โหรอดรอดรอดหวุดหวิด ก็ชันชิดจริงๆสหาย มา มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก ไปดิ อันแน่ จิ้มเข้าไป มา ฟองฟอดเลยนะ
打ち抜いてあげるわ。
นี่แน่สวนปังเรียบร้อย เจอชุดใหญ่ ทันหรือเปล่า ไม่ทันวะ นี่ มาอุ้ยอ้าวนึกว่าจะ โดนอีกรอบ
さっさと片付けるわよ。
ถ้าเดาง่ายอย่างนี้ก็ เสร็จเราสิครับ นี่ทันพอดี จิ้มจิ้ม อันแน่
楽しくいきましょう。
รีโหลดก่อน เอาว่ะอย่างต่อเนื่อง โดน เอาอีก นี่แน่อัดเข้าไป โอ้ โดนเราเฉย เฮ้ยเฮ้ยตีกันทัน เฮ้ย พลาดอีกแล้ว โอ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น เอ้า อ๋อ ถ้าโดนมันตีแล้วแผลจะหายเหรอ สถานะเลือดออกจะหายเหรอ ไม่เพิ่งรู้เนี่ย ปกติมันไม่หายนะ นี่แน่ โอ้ย โดนละ ชักเอาใหญ่แล้วนะเราอะ เหมือนสแต็กแคนนอน อ้าว นึกว่าจะมาตี เอ้ย มันก็วนกลับมาตีเราได้นะ อีปูเวน เดินให้มันดีๆหน่อยสิ อันแน่ ท่านี้อีกแล้ว ท่าฮักกันจะได้ไหม ไม่อยากจะกอดเท่าไหร่หรอก โดน อึ๊บ เบิร์มสแต็กแคนนอน เอาชุดมา ชุดมันน่าจะเพิ่มความคม แต่เราจะเพิ่มความคมไปทำไมวะ มา นี่ ว่าแล้วไง โดนเข้าไป เสียดายโว้ย กระสุนหมด โอ้โห อย่าข้าง อย่าข้าง ขอร้อง คืนสยองคนข้างเหรอครับ โดนเข้าไปอีก นี่แน่ เตรียมตัว เฮ้ย โอ้
頼れるお供ね。一歩前進。
ทำไร โดนแน่นอน ติดอย่างเงี้ย
罠を仕掛けたわ。罠にかかったわ。
จบเกม
やった。
ถ้าเราโดดจนตายนี่ quest จะ fail ไหม
さてさて。
ดูดิ โอ้ย เลือดแบบ ม่วงเลย ช้ำเลือดช้ำหนอง
順調順調。よし。
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การล่าโชกุนซินาทัวนะฮะ ก็ quest นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เหมือนจะเป็นการ เปิดตัวมอนใหม่ ผมเอาการเปิดตัว ไม่ใหม่หรอก เป็นมอนเก่าจากภาคเดิมมาเปิดตัวในภาคใหม่ นั่นแหละ ประมาณนั้น ก็เอามาให้ดูนะว่าเป็นยังไง ซึ่ง ก็ movement ก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่ มีเปลี่ยนนิดหน่อย ก็ถือว่าสนุกใช้ได้ฮะ แล้วก็ ด้วยความที่เคยสู้มาหลายรอบจากภาคก่อนๆแล้วมันก็เลยง่ายนิดนึง ก็ประมาณนั้น ก็ ยังไงวันนี้ก็ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง หวังว่าครั้งหน้าจะกลับมาดูผมเล่นเกมนี้ใหม่อีกครั้งนึงนะฮะ ก็สุดท้ายก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายนะครับผม